คุณผู้ชมคะถ้ามาดูในรายละเอียดหนึ่งในร่างกฎหมายที่เราบอกไปเมื่อสักครู่บอกว่าพิจารณากันมาราธอนอยู่เหมือนกันนะคะกับร่างพรบตำรวจแห่งชาติค่ะใช้เวลากันในการพิจารณาวาระตั้งแต่รับหลักการมาจนถึงปัจจุบันค่ะ1ปีกับอีก5เดือนด้วยกันเป็นกฎหมายปฏิรูปตามรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่ใช้เวลากันนานที่สุดจริงๆค่ะ ที่ประชุมรัฐสภามีมติ 494 ต่อ 40 นะคะงดออกเสียงไปอีก 40 เสียงอีก 4 เสียงค่ะเห็นชอบร่างพรบตำรวจแห่งชาติประเด็นหลักที่สมาชิกรัฐสภาอภิปรายก็คือมาตรา 169/1 ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เป็นหลักเกณฑ์การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่ได้รับการจับตามากที่สุดนะคะว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของการหยิบยกการปฏิรูปตำรวจด้วย พลตำรวจเอกปิยะอุทาโยในฐานะคณะกรรมาธิการเสนอเพิ่มข้อความบอกว่าให้เว้นวรรคการบังคับใช้180 วันนับตั้งแต่กฎหมายบังคับใช้จากนั้นสสก้าวไกลก็ท้วงติงนะคะว่าการเสนอใหม่ครั้งนี้ฝ่าฝืนข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อที่ 96 อาจจะทำให้กระบวนการตรากฎหมายคลาดเคลื่อนเพราะว่าข้อบังคับดังกล่าวให้แก้ไขเฉพาะสิ่งที่คณะกรรมาธิการรายงานมาข้อบังคับที่ระบุตอนท้ายบอกว่าเว้นแต่ที่ประชุมจะลงมติเป็นอย่างอื่นคณะกรรมาธิการจะไปตีความว่ายกเว้นได้ทุกเรื่องนั้นถือเป็นการตีความเกินควรของกฎหมายค่ะ ขณะที่รองประธานคณะกรรมาธิการอ้างอิงบอกว่าการดำเนินการครั้งนี้เป็นไปตามมติของคณะกรรมาธิการโดยอาศัยข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อที่ 75 วรรค 2 ระบุไว้ชัดเจนว่าคณะกรรมาธิการมีสิทธิ์แถลงชี้แจงหรือแก้ไขเพิ่มเติมที่คณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วเสร็จแล้วเสนอต่อที่ประชุมได้ อีกทั้งคณะกรรมาธิการสามารถแก้ไขได้ตามมติเสียงส่วนใหญ่ค่ะ
กฎหมายนี้เมื่อออกไปแล้วมีทั้งคนได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งเป็นธรรมดาครับ แต่ฐานะสมาชิกรัฐสภาที่เราคงต้องเป็นฝ่ายนิติบัญญัติและ สร้างกระบวนการให้เกิดนิติธรรมให้ได้ และจะต้องไม่เกิดการสะดุดในการเปลี่ยนผ่านการปฏิรูปตำรวจซึ่งเรารอกันมานาน ผมจึงรับฟังความคิดเห็นจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติพี่น้องตำรวจหลายส่วนรวมถึงได้รับเรื่องการปฏิบัติราชการว่าจำเป็นต้องมีบทเฉพาะกาล ในมาตรานี้ จึงได้ขออนุญาตท่านประธานกรรมาธิการและที่ประชุมว่า เรามีระยะเวลา180 วันไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้ และการแต่งตั้งข้าราชการก็จะใช้ตามหลักที่ไม่ขัดหรือแย้งกับพระราชบัญญัติฉบับนี้
กรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือร่างพระราชบัญญัติที่ปฏิรูปประเทศเนี่ย เข้าสภาเนี่ยจะต้องมีความเห็นมติกรรมาธิการเกี่ยวกับคำแปรยตินั้นและมีคำสงวนต่างๆไว้ด้วย มาตราบ้างมาตราใดบ้างทั้งหมด เรื่องอย่างนี้เป็นการล็อก ว่าจะต้องผ่านทำในกระบวนการของ กรรมาธิการให้แล้วเสร็จแล้วรายงานมาสภาและต้องถือตรงนั้นมาพิจารณา เรามาดูมาตรา 96 เขาบอกว่าการอภิปรายเนี่ยเฉพาะถ้อยคำหรือกรณีที่มีแก้ไขเพิ่มเติม เจตจำนงของมาตรานี้คือให้ล็อกเฉพาะที่พิจารณามาแล้วในขั้นก่อนที่จะพิจารณาเสร็จ ไม่ใช่พอเสนอมายังรัฐสภาแล้วมาแก้เอาซึ่งหน้า กรณีอย่างนี้น่าจะตีความข้อยกเว้นนี้เกินควรกว่ากฎหมายเกินควรกว่าวัตถุประสงค์ของการพิจารณาในสภาแห่งนี้
ซึ่งระหว่างที่นายสมชายลุกขึ้นชี้แจงพาดพิงนายธีรชัยเกี่ยวกับข้อบังคับค่ะก็เลยมีการตอบโต้กันไปมาท้ายที่สุดประธานในที่ประชุมก็คือคุณชวนหลีกภัยต้องวินิจฉัยว่ากระบวนการที่ผ่านมาไม่ผิดเมื่อสภาอนุญาตให้คณะกรรมาธิการกลับไปทบทวนและเมื่อมีมติกลับมาก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนคนนี้ค่ะนายรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลอภิปรายตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าการเสนอเพิ่มข้อความการบังคับใช้จะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลใดที่จะได้รับการแต่งตั้งโยกย้ายในปีนี้หรือไม่โดยเฉพาะเป็นบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในลำดับอาวุโส หรือบุคคลที่ถูกตั้งข้อสังเกตมาว่าได้ตำแหน่งมาเพราะตั๋วช้างหรือไม่ สำหรับร่างพรบตำรวจแห่งชาติรัฐสภารับหลักการและตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 ค่ะพิจารณากันมารวมกว่า 1 ปี 5 เดือน เข้าสู่วาระ 2 วาระ 3 ก็ใช้เวลาถึง 7 วันในการลงมติรายมาตราก่อนจะเห็นชอบร่างทั้งฉบับเมื่อวานนี้นับว่าเป็นกฎหมายที่ กฎหมายการปฏิรูปตามรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่ใช้เวลานานในการพิจารณาค่ะ